เอาละครับผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าโอโตนาริไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะแต่ก็ช่างมันเถอะเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าเริ่มมาตอนแรกเนี่ยก็อยู่ในงานศพแล้วนะครับไอคนที่นั่งอยู่เนี่ยก็คือพระเอกนะครับแล้วก็น้องๆของมันภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่พระเอกกำลังนอนอยู่อยู่ๆมันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับทำหน้างง แล้วก็งงแล้วมันเนี่ยก็ได้นึกขึ้นได้ว่าต้องทำงานให้เสร็จก่อน 10 โมงจากนั้นน้องๆของพวกพระเอกก็ได้ทำข้าวมาส่งที่ห้องทำงานของพระเอกแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้องๆของพระเอกเนี่ยก็ได้ถามพระเอกไปว่ายังไม่ได้ผู้ช่วยที่จะมาทำงานด้วยอีกหรอแล้วอยู่ๆก็มีคนโทรเข้ามาบอกว่าได้ผู้ช่วยที่จะมาทำงานช่วยพระเอกแล้วไอ้เจ้าพระเอกของเราเนี่ยครับก็ได้แบบทำหน้าแบบดีใจจัดแล้วน้องของมันเนี่ยก็ได้บอกว่าจะดูอนาคตให้ใช่ครับไม่ผิดดูอนาคตคือดูอนาคตแบบไหนก่อนกูงงหลังจากดูอนาคตเสร็จเนี่ยน้องของมันก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแค่ทำหน้า นั่นแหละและน้องของพระเอกเนี่ยก็ได้ออกจากบ้านมาแล้วพวกน้องๆเนี่ยก็ได้คุยกันว่าอนาคตที่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังจะออกไปรับผู้ช่วยพระเอกเนี่ยมันก็ได้เดินไปเจอสาวผมทองแน่นอนว่าหน้าตาเนี่ย ก็ได้อยู่นะใช่ครับสาวผมทองเนี่ยก็คือผู้ช่วยที่จะมาเป็นผู้ช่วยพระเอกนั่นแหละแล้วพระเอกก็ได้พาสาวผมทองมาที่ห้องทำงานแล้วพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ให้สาวผมทองได้ลองวาดเส้นขอบแล้วก็ฉากหลังดูนะครับผมสาวผมทองเนี่ยก็คือแบบทำแป๊บเดียวเสร็จอะพระเอกแบบทำหน้าตกใจมากคือมึงจะเสร็จอะไรไวขนาดนั้นแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้แต่แปลกใจก็เลยถามไปว่าเป็นผู้ช่วยมานานแล้วหรออะไรประมาณนี้นะครับแล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า เพิ่งจะมาทำงานนี้เป็นงานแรกฮะเดี๋ยวนะงานแรกคือแบบมึงเซียนขนาดนี้แล้วหรอแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ให้สาวผมทองแบบลองวาดอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เหมือนเดิมครับตามคอนเซปต์เดิมทำเสร็จไวแถมสวยพระเอกเนี่ยมันก็ได้แบบทำหน้าแบบดีใจคือแบบดีใจอ่ะได้ผู้ช่วยเก่งแล้วแก๊งน้องๆของพระเอกเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านแก๊งน้องๆเนี่ยก็ได้พาสาวผมทองเนี่ยแนะนำบ้านนะครับไปดูห้องครัวห้องน้ำห้องพักอะไรประมาณนี้นะครับใช่ครับคือพระเอกมันยังไม่แนะนำบ้าน คือแบบมาถึงเนี่ยก็ให้ทำงานเลยแก๊งน้องๆเนี่ยก็ได้แต่บ่นให้พระเอกนะครับผมว่าทำไมพี่ไม่แนะนำบ้านก่อนไม่อะไรก่อนคือแบบเอะอะจะมาใช้งานอย่างเดียวเลยอะไรประมาณนี้พระเอกเนี่ยก็ได้แบบทำหน้ายอมรับความผิด แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แบบทำงานกันต่อยาวๆเลยนะครับผมแล้วอยู่ดีๆพระเอกก็ได้ชวนดื่มชาและสาวผมทองเนี่ยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปหยิบชาให้เองแล้วในระหว่างที่สาวผมทองเนี่ยกำลังไปหยิบชาอยู่ก็ได้เจอกับแก๊งน้องๆของพระเอกเดี๋ยวนะคือแก๊งน้องๆของพระเอกเนี่ยคือผมว่ามันน่ารักดีนะใส่ชุดนอนมุ้งมิ้งแล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้มาทำงานกันต่อยาวๆแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ทำจนเสร็จนะครับผมทำต้นฉบับจนเสร็จแล้วในระหว่างที่พระเอกกำลังนับต้นฉบับนะครับผมก็ ปรากฏว่ามันหายไปแผ่นหนึ่งพระเอกมันก็หานะครับผมแล้วก็ไปเจออยู่ใต้โต๊ะทำงานของมัน แล้วไอ้ต้นฉบับแผ่นนั้นเนี่ยก็คือมันยังไม่เสร็จเลยอะครับทุกคนสรุปคือพระเอกเนี่ยมันก็ต้องทำแผ่นที่หายให้เสร็จ แล้วมันก็ได้ขอสาวผมทองเนี่ยให้ช่วย เพราะว่ามันนอกเวลางานแล้วไง มันก็เลยขอสาวผมทองเนี่ยให้อยู่โต้รุ้งไปกับมัน คืออะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้น และแล้วทั้งสองคนก็ได้อยู่โต้รุ้งกันจนถึงเช้า พระเอกเนี่ยมันก็ได้ทำงานเสร็จทันเวลาส่งต้นฉบับนะครับ แล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้เผลอหลับกันไปทั้งคู่เลยนะครับ และไอ้เจ้าพระเอกของเรานะครับผมก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อน แล้วมองไปทางสาวผมทอง ในจังหวะนั้นเนี่ยสาวผมทองคือยังไม่ตื่นนะครับ แล้วมันเนี่ยก็ได้มองไปที่ก้นของสาวผมทอง แล้วมันก็เห็นแท่งอะไรทิ่มสาวผมทองอยู่ ก็ไม่รู้ มันก็เลยคิดว่าเป็นปากกา แล้วมันเนี่ยก็ได้เอามือแบบไปจับดู ปรากฏว่าไอ้แท่งนั้นน่ะที่มือพระเอกแบบเลือดซิบอ่ะ แล้วพระเอกเนี่ยมันก็ได้แบบหลุดโลกหลุดอวกาศนะครับ คือมันก็งง เฮ้ย อยู่ดีๆแบบไปอยู่นอกอวกาศ แล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับสีหน้าเนี่ย ดูเอาละกันครับทุกคน แล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้บอกพระเอกไปว่า คุณกับหนามของฉันเนี่ยได้เชื่อมต่อกันแล้วนะคะ สรุปคืออยู่ที่ก้นคือหนาม แล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้บอกพระเอกไปว่า พวกเราได้กล่าวคำมั่นสัญญาที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันแล้ว เดี๋ยวนะ คือแบบเอามือไปแตะหนาม คือมึงแบบต้องเป็นคู่ชีวิตกันเลยเหรอ ไอ้พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ก็ทำหน้างงไปดิ ผมก็งง แล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้อธิบายให้พระเอกฟังว่าที่อาณาจักรของฉันเนี่ยการกระทำแบบนี้เนี่ยก็มีแต่คู่สามีภรรยาเขาทำกัน สาวผมทองเนี่ยก็ได้บ่นให้พระเอกไปอีกนะครับผมว่าไม่คิดไม่ฝันว่าพระเอกจะเป็นคนแบบฉวยโอกาสแบบนี้ไอ้เจ้าพระเอกของเราเนี่ยก็สตันไปเลยดิครับทำหน้างงไม่เลิก แล้วไอ้เจ้าพระเอกของเราเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับ แต่ดูท่าสาวผมทองเนี่ยจะไม่สนใจคำที่พระเอกกำลังจะอธิบายเลย แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้สงสัยนะครับทำไมสาวผมทองเนี่ยมีหางด้วย ใช่ครับสาวผมทองคือคนที่มาจากดาวอื่นที่ไม่ใช่ดาวโลกของเรา แต่สาวผมทองเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าการที่มาจับหนามของมันเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นสามีภรรยากัน แล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้แนะนำตัวเองไปว่า ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าสาวแห่งอารยธรรมของดาวตกอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วสาวผมทองเนี่ยก็ได้บอกพระเอกไปว่าตนเนี่ยไม่อยากแบบแต่งงานแบบเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ ยังไงเราก็มาทำความรู้จักกันตามลำดับดีกว่าครับ แล้วตอนที่1ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็ไปหาดูกันได้นะครับผมคือแบบที่ผมเอามาสปอยนี่ก็คือยังไม่ละเอียดพอนะครับ ผมเอามาตัดมาแค่แบบฉากสำคัญสำคัญนะครับ เอาละครับผมวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า Let's go.